แฟนเก่าทำแบบนี้ห้ามทักไปก่อน สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำเขามาส่องคุณนะครับ มาส่อง story มาส่องเฟซมาส่อง IG อะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณเห็นว่าเขามาส่องมาส่องมาส่องนะครับ ทำให้คุณนะครับ เอ๊ะ หรือเขาสนใจคุณนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วคุณทักไปนะครับ ผิดเลยนะครับ เขามาส่องเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะกลับนะครับ เขาอาจจะมา คอยดูความหายนะของคุณอยู่ก็ได้นะครับ ว่าคุณนะยังคิดถึงเขาไหมยังโหยหาเขาไหมยังเศร้าหาเขาไหมยังทำตัวไร้ค่าให้เขาสมเพชอยู่หรือเปล่านะครับเขาอาจจะมาส่องเพื่อหัวเราะเยาะคุณก็ได้ครับ ข้อ2ครับมากดไลค์ให้นะครับ มากดไลค์ให้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะกลับนะครับ มือเขาอาจจะไปโดนนะครับ หรือว่า เขานะครับก็อาจจะมีความสนใจนิดหน่อยแหละ หรือว่าอาจจะลอง test คุณดูนะครับว่าคุณยังโหยหาเขาอยู่ไหมคุณยังแบบว่าเป็นที่เขาเห็นว่าคุณอ่ะแบบยกเขาไว้เหนือหิ้งนะครับ บูชาเขากราบเช้ากราบเย็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเขาอาจจะมากดไลค์ให้ในผลนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเขามากดไลค์ มันก็ยังไม่มีเหตุผลพอที่คุณจะทักเขากลับครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะแยะเลยนะครับ กดไลค์นะครับ แค่กระดิกนิ้วนิดเดียวนะครับ คุณก็ยังไม่จำเป็นที่ต้องทักกลับนะครับ ข้อ 3 ครับเขามาคอมเมนต์ในเฟซ อันนี้ก็ไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะต้องทักเขากลับนะครับเขาคอมเมนต์คุณอาจจะตอบคอมเมนต์เขาก็ได้ในเฟซนะครับ แต่ ห้ามทักกลับเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ invest อะไรกับคุณนะครับ ยังไม่ได้ลงทุนอะไรกับคุณมากมาย ถ้าเขาอยากได้คุณกลับจริงๆนะครับเขาก็รู้ว่าเบอร์โทรศัพท์คุณคืออะไรนะครับ บ้านคุณอยู่ไหน ข้อความคุณอยู่ตรงไหนกล่องข้อความคุณอยู่ไหนเขาทักมาหาตรงนั้นก็ได้ครับ ดังนั้นการที่เขาแค่คอมเมนต์ในเฟซครับมันไม่ได้หมายความว่าเขาอยากกลับนะครับ ห้ามทักเขาเด็ดขาดนะครับคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ตอบได้นะครับ แต่ไม่ใช่ไปทักเขานะครับ ในข้อความอย่างนี้ไม่โอเคครับ ข้อ 4 ครับ การที่เขามาถามเรื่องของคุณนะครับ กับครอบครัวของคุณหรือว่าเพื่อนของคุณอะไรอย่างนี้นะครับ คนที่คุณรู้จักคนที่ทำงานคุณอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณอาจจะคิดว่าเอ้ยเขาสนใจคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคุณก็ทักเขากลับไปนะครับ แล้วคราวนี้เขาจะเงียบหายไปเลยนะครับ การที่เขามาถามถึงนะครับ มันอาจจะเป็นมารยาทก็ได้นะครับ คนที่เขาเคยรู้จักถ้าไม่ถามเลย มันอาจจะเหมือนว่าเขาอะเป็นคนที่ไร้น้ำใจหรือเปล่า หรือเขาอาจจะสนใจก็ได้นะครับ แต่เขาก็ยังไม่สนใจมากพอ เพราะถ้าเขาสนใจคุณมากพอ เขาก็ต้องทักคุณโดยตรงครับ ดังนั้นการที่เขาถามเฉยๆนะครับ อย่าไปตีความว่าเขาอยาก เอาคุณกลับนะครับ คุณต้องรอให้เขาทักคุณก่อนเท่านั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้แฟนเก่ากลับมานะครับคุณแนะนำมาลงคลาส Dark X สะกดจิตแฟนเก่าให้กลับมาครับ คลาสนี้นะครับจะทำให้เขาคลานเข่ากลับมาหาคุณครับ และสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับ สามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับ แตะลิงก์นะครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ